มาครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราแวะให้อาหารปลาสักนิดหนึ่งผมบอกเลยว่าปลาเป็นหมื่นๆตัวครับผมดูครับนี่ใหญ่เท่าตัว โอ้โหอยากลองแกะกินกันนะ ตอนนี้อุ้มมาคนมองกันใหญ่เลยว่ามึงซื้อมาทำเพื่ออะไร <laughs> ซื้ออะไรใหญ่ขนาดนั้นน่ะพ่อฮะเขาให้อาหารปลาตรงไหนครับในโบสถ์มั้งไอ้ห่า เอาละครับผม ให้อาหารปลาตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับตู้ ATM นะครับไม่ใช่นะครับเฉียบจริงๆเราให้อาหารปลาเยอะๆครับเราจะได้มีกินเยอะๆรับแต่บาปบุญไม่ค่อยรับเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราเททีเดียวปลามันจะเยอะขนาดไหนวะใช่ป่ะทางนี้ป่ะทางนี้ป่ะ ไม่เห็นใช่เลยพี่ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่า เลี้ยงปลาฮะ เฮียตกใจอ๋อไม่ได้เหยียบตีนตัวเอง <laughs> อันนี้อาหารปลา300 บาทแต่อยากรู้เหมือนกันว่าอาหารปลาที่เขาให้มันคืออะไรนะปลากินได้อะคนก็ต้องกินได้เปล่าวะคนต้องกินได้นะ แม่ไม่มีอะไร <laughs> ลองเลยพี่ ข้าวโพดค้างฝักครับผม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้คนเขาก็กำลังให้อาหารปลาอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแย่งซีนครับคือเราเททั้งถุงเลยนิดนึงนิดนึง ดูครับให้กันน่ารักน่ารักครับผมให้กันน่ารักน่ารักนะฮะ เออว่ะเฮ้ยปลาไม่ชอบเปล่าวะเฮ้ยโดนัทกับไอ้นี่มันชอบอะไรวะ เหมือนมันชอบโดนัทว่ะเฮ้ยเหมือนซื้อมาผิดไงไม่รู้ว่ะ ลองนกพิราบดิ โอ้ไอ้เฮียนกพิราบก็ไม่กิน เฮ้ยหรือเราซื้อผิดวะลองดูดิ เนียนๆกับขนมปังก็จะได้กิน อ่ะพี่ปลากินได้พี่กินได้ <laughs> ปลากินได้คนกินได้เนี่ย กินได้ คือเมื่อกี้ตอนไปซื้อเขาบอกว่าปลาเป็นหมื่นๆตัวเลยครับแต่เขาไม่ได้บอกว่ามันไม่กินเลยนี่ <laughs> โอ้ยเอ้ยซื้อมาซะเยอะเลยแล้วครับมันจะกินเหรอวะ เฮ้ยมันไม่ชอบว่ะ อ่ะกูว่าปลาไม่กินหรอกอ่ะน้องกินดีกว่า
มันแค่จืดเฉย
เออหรือว่าเป็นอย่างที่พี่เขาบอกวะ ทำลายธรรมชาติชัดๆเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมา มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ มีเบ็ดตกปลาป่ะ เอาอีกแล้ว หมดแล้วนะครับมันก็จะหยิบยากนิดนึงนะครับผม อิ่มๆนะลูกอิ่มๆนะลูก วันนี้ผม confirm แล้วว่าอาหารปลากินได้นะครับอาหารปลากินได้ โรงพยาบาลอยู่ไหนครับ ทำบุญสักนิดนึงครับ ครับผม บอกเลยว่าถ้าใครมาให้อาหารปลาที่วัดพนัญเชิงผมแนะนำให้ซื้อขนมปังนะครับผมอร่อยป่ะพกกลับกินบ้านได้นะวันนี้เรามาทำบุญเล็กๆน้อยๆครับว่าฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ครับผมขอให้ทุกคนได้บุญกลับไปด้วยครับสวัสดีครับก็ไม่น่าไม่มีใครได้บุญจากกูหรอก ไม่น่าหรอกสวัสดีครับผม